สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี จะมีทุกๆวันนะครับ จะออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ มันก็จะเริ่มออกเวลาสามทุ่มสิบห้านะครับ เป็นต้นไปนะครับ ถึงสามทุ่มครึ่งของทุกๆวันนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลาว วี ไอ พี ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความรุ่นลมลุ้นความบันเทิงให้ทุกท่านได้ชมทุกๆวันนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ที่แวะเข้ามาชมทุกๆคลิปทุกๆคลิปเลย ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆๆๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สมาชิกเก่าก็เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจช่อง วี ไอ พี ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ โดยการกดถูกใจถูกใจถูกใจขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆๆๆนะ อ่าเราก็มาพูดถึง นั่นกันเลยค่ะนี่ จืบมาเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับอ่า ลาว วี ไอ พี นะครับ ออกเวลายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสามครึ่งนี่เขาเสร็จแล้วนะ ออกจบแล้วนะ ทราบผลแล้วนะ ความจริงมันเริ่มออกตั้งแต่สามทุ่มสิบห้านะครับ สามทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะ ของทุกๆวันเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดวันอังคารนะครับ เด่นเน้นบนนะครับ บนกันล่าง ห้าหกเจ็ด นะ ห้าหกเจ็ด นะครับ จดไปนะ ห้าหกเจ็ด นะครับ ห้าหกเจ็ด เราได้เด่น ห้าหกเจ็ด แล้วเราก็มาหาคู่เจาะกันค่ะนี่ คู่เจาะมีอะไรบ้างเอ่ย อืม ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า ในกรอบวันนี้จะเน้นนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าห้าสี่สี่ห้า คือลองนะ หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกหกสี่สี่หก คือลองนะ ส่วนตัวกันหรือว่าเด่นตัวเด่นสุดนี่ เจ็ดแน่ๆเลย เจ็ด เจ็ดแน่ๆเลย เพราะว่าตัวกันมันมาเปลี่ยนชื่อเป็นตัวเด่นแล้ว ก็คงจะเป็นเด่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 นนะครับ พิจารณาดูนะ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ อืม จะไม่เรียกว่าตัวกันแล้ว มันตัวกันมันชอบมาก็เลือกเด่นซะเลย เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ ใครไม่มั่นใจในคู่เจาะทั้งหมดนี้ก็เอาไปลูดเลยก็ได้นะ ได้กำไรน้อยแต่ก็ชัวร์นะ ได้กำไรน้อยแต่ก็ชัวร์ดีนะครับ อ่า ประมาณนี้ มันจะอาจจะไปออก ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านู่นประมาณนี้ หก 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 ห้า อะไรพวกนี้ ใส่อีกประมาณนี้นะครับ พิจารณาดูให้ดีนะครับ ก่อนนำไปใช้นะ ลาว วี ไอ พี จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกวันทุกวัน เด่นห้า หก เจ็ดนะครับลาว วี ไอ พี นะ พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะ เฮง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 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ